โรงเรียนบ้านจะเข้ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่สอง ตำบลแป้น อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สาม เปิดสอนระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา เขตบริการมีสามหมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่งบ้านเจาะโบ หมู่ที่สองบ้านจะเข้ออก หมู่ที่สามบ้านจะเข้ตก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ให้บริการนักเรียนในตำบลแป้นทั้งหมด แปด หมู่บ้าน และตำบลใกล้เคียง สาม ตำบล คือตำบลบางเก่า อำเภอสายบุรี ตำบลพ่อมิ่ง และตำบลท่าน้ำ ซึ่งเป็นบางส่วนของอำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันโรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งสิ้น สี่ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวา ตั้งอยู่ริมเชิงเขา และเป็นทางน้ำไหลผ่านในฤดูฝน โรงเรียนบ้านจะเข้ เป็นโรงเรียนประถมศึกษา ทำการเปิดสอนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ผู้บริหารโรงเรียนคนแรก คือนายนำเงินราช เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก การจัดการศึกษาของโรงเรียนได้ขยายขึ้นมาตามลำดับดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการโรงเรียนพัฒนาคุณภาพตนเอง ที เอส คิว พี ทู รุ่นที่สอง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านจะเข้ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สาม ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั้น ทางโรงเรียนได้ตอบสนองนโยบาย โดยการให้บริการนักเรียนในระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน ประชากร สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คน นับถือศาสนาอิสลาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านจะเข้ อยู่ภายใต้การบริหารงานโดยนายฟาริดเจ๊ะแซะ วุฒิการศึกษาปริญญาตรี เอกอุตสาหกรรมศิลป์ ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน นายอันรอ เจ๊อาแว ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านจะเข้มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สามสิบสอง คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านจะเข้ทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสาม คน
สวัสดีครับ ผมชื่อซัฟฟันเจและวันนี้ผมจะมาเรียนรู้การปลูกต้นกล้วย
Tak tu. Baik. Nanti nyatok. Nyatok. Nanti rambut, rambut. Tak betul anak tu ha tu. Gila tu tak? Ha tu. Lebih semua masa yang tu. Boleh tu tak? Boleh lebih luah. Kita ha kita kita di dulu. Ha tu. Belah ha.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุรฮัสกิมฮาเวค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ โรค Edwards Syndrome ลักษณะอาการของโรค Edwards Syndrome จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ศีรษะและขากรรไกรจะเล็กนะคะ สอง ใบหูอยู่ต่ำกว่าปกติ สาม ปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ สี่ นิ้วมือและเท้าบิดงอ ห้า หัวใจและไตพิการ หก ปอดและทางเดินอาหารผิดปกติ แล้วก็ ไอ คิว จะต่ำค่ะ บางรายนะคะจะมีอาการปัญญาอ่อนนะคะ ส่วนมากนะคะเด็กจะเสียชีวิตอายุครบหนึ่งปีค่ะ สาเหตุของโรค Edwards Syndrome นะคะ เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่สิบแปดเกินมาหนึ่งโครโมโซมค่ะ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย และอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ในปัจจุบันนะคะยังไม่มีวิธีรักษานะคะของโรค Edwards Syndrome นี้นะคะ ให้หายเป็นไปเป็นปกติได้ค่ะ แพทย์สามารถรักษาแบบประคับประคองโรคนี้เท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้อำนวยการบริหารงานโดยสนองจุดเน้นสพฐและงานสี่ฝ่าย เพื่อเร่งแก้ปัญหานักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด เสริมสร้างระบบมาตรฐานความปลอดภัย โดยออกมาในรูปแบบกิจกรรมต่างๆ นโยบายสู่การปฏิบัติ สี่ ประเด็นหลักดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ความปลอดภัย ผู้บริหารมีการประชุมวางแผนติดตามการดำเนินงานในการดูแล เฝ้าระวังช่วยเหลือนักเรียน โดยมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนสถานศึกษาในสถานการณ์โรคระบาด นักเรียนกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฉีดวัคซีน สถานศึกษามีการกำหนด หก มาตรการหลัก เจ็ด มาตรการเข้มตามนโยบาย ความปลอดภัยของบุคลากร บุคลากรได้รับการฉีดวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์ ด้านที่สอง โอกาส โรงเรียนบ้านจะเข้สร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพ มีการส่งเสริมพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ ครูมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนอย่างเข้มแข็ง จริงจัง ด้วยความเสียสละ มุ่งมั่น เอาใจใส่ ส่งเสริมความสัมพันธ์ภายในองค์กรและชุมชน โรงเรียนบ้านจะเข้มีการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในรูปแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand ส่งเสริมสนับสนุนทุนการศึกษา ด้านที่สาม ด้านคุณภาพ นักเรียนมีการปรับตัวสอดคล้องกับสถานศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมบ้านนักวิทย์น้อย กิจกรรมโครงงานฐานวิจัย คุณภาพด้านครู ครูมีการอบรมผลิตสื่อการเรียนการสอน ผลิตสื่อออนไลน์ เพื่อนำสื่อไปใช้ในการเรียนการสอน รับการนิเทศจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กิจกรรมโครงงานฐานวิจัย รับการนิเทศจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในกิจกรรมบ้านนักวิทย์น้อย ส่งเสริมให้บุคลากรภายในโรงเรียนมีการพัฒนาตนเองตามความสนใจ มีการประชุม พี แอล ซี ระดับช่วงชั้นทุกๆสัปดาห์ ด้านที่สี่ ประสิทธิภาพ ภายใต้การดำเนินงานในช่วงสถานการณ์โรคระบาด ของผู้อำนวยการฟาริดเจแซะ ส่งผลให้โรงเรียนและบุคลากรได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนบ้านจะเข้ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ได้รับเกียรติบัตรการดำเนินการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งตำบล หนึ่งโรงเรียนคุณภาพอย่างต่อเนื่อง นางสาวลลิตาสุขเทพ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านจะเข้ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้อยู่ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า แต่เราก็ไม่นิ่งนอนใจ สู้ต่อไปเพื่อพัฒนาศิษย์ พัฒนาชุมชนต่อไปอย่างยั่งยืน